สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้นะคะทรายจะมาแปล quest Horde Rush ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็จะสอนเล่นนะคะ โดยจะสอนเล่นตั้งแต่เริ่มเกมไปจนถึงชนะบอสเลย ในการเล่น Horde Rush นะคะ ถ้าเรามีทีมที่ดีแล้วก็เรารู้วิธีเล่นนะคะ บอกเลยว่าไม่ยากเกินความสามารถในการทำ quest เพื่อที่จะรับของรางวัลเป็นกระเป๋า Rick นะคะ ที่เป็นรูปแตงกวา อันนี้ชนะบอสแล้วนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแปล quest กันก่อนที่จะไปสอนเล่นนะคะทรายอยากให้เพื่อนๆฟังแปลไทยให้ครบก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปดูวิธีที่ทรายเล่นกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าเราชนะบอสได้ยังไงเพื่อที่เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่จะได้เข้าใจว่าอ๋อเราต้องเล่นแบบนี้นะ แล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้ถึงจะชนะได้ quest ก็จะมีทั้งหมด 11 อันนะคะ เราทำแค่ 8 อันก็จะได้กระเป๋าแตงกวาที่เป็นตัวของ Rick แล้วนะคะ อันแรก Eliminate Cube Monster เราจะต้องฆ่าพวกผีหรือว่า Cube Monster ให้ครบตามจำนวน quest แล้วก็อันที่ 2 Open Chest in Horde Rush ก็จะต้องเปิดกล่องทองในโหมดนี้ให้ได้ 50 กล่อง อันที่ 3 Collect Score Multiplier อันนี้จะเป็นการเก็บตัวคูณนะคะ มันจะเป็นผลึกสีม่วง เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไปเห็นในตอนที่ทรายสอนเลยนะคะ แล้วก็ข้อ 4 Eliminate Range Cube Monster with Sideways Weapons เพื่อนๆจะต้องใช้อาวุธที่ชื่อว่า Sideways นำหน้านะคะ ในการฆ่าศัตรูที่มันยิงไกลอะค่ะ พูดตรงนี้เพื่อนๆอาจจะงงนะคะ เดี๋ยวตอนที่ดูทรายเล่นจะร้องอ๋อแน่นอน ข้อ 5 อันนี้จะเป็น quest เจ้าปัญหาของใครหลายคนเลยนะคะ Earn a X50 KO Streak เราจะต้องฆ่ามอนให้ติดแบบ KO เนี่ย ติดต่อกันคูณ 50 หรือว่าฆ่าติดต่อกัน 50 ตัวนั่นเอง อันนี้เนี่ยดูเหมือนจะยาก ซึ่งก็ยากถ้าไม่รู้วิธีทำนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆรู้เทคนิคจากทรายเนี่ย แป๊บเดียวบอกเลยว่าได้ 50 แน่นอน Get headshots on cube monsters in a single match เราจะต้องยิงหัวพวกผีให้ได้รวมกันในตาเดียวตามที่ quest กำหนด ข้อ 7 Deal melee damage to cube monster spawner เราจะต้องใช้ pickaxe หรือว่าเคียวทำ damage ใส่จุดเกิดของพวกผี ข้อ 8 Earn 2 million combined team points เราจะต้องทำคะแนนของทีมรวมกันให้ได้ 2 ล้าน อันนี้เนี่ยกี่ตาก็ได้นะคะ Earn a team score of at least 350K in a single match เราจะต้องเล่นตาเดียวให้ได้คะแนนของทีมรวมกัน 300 เอ้ย 350,000 เป็นอย่างน้อย ข้อ 10 Eliminate poison or exploding cube monster เราจะต้องฆ่าตัวที่เป็นผีพิษหรือว่าผีระเบิด และมีข้อแม้ว่าจะต้องฆ่าในระยะที่ห่างจากมัน 15 เมตรขึ้นไปนะคะ และข้อสุดท้าย Deal damage to Cube Monster ก็จะต้องเป็นการสร้างความเสียหายต่อพวก Cube Monster หรือพวกผีซอมบี้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ทรายคิดว่า quest นี้น่าจะมีคนติดเยอะนะคะ ที่ต้องแบบฆ่าต่อเนื่อง 50 ตัวค่ะ มาดูวิธีที่ทรายทำดีกว่าทรายเล่นกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ขอเพื่อนเลยว่าขอทำไอคูณ 50 ก่อนได้ไหม ถ้าได้เนี่ยก็โอเค ขอใช้เคียวก่อนนะคะ คือตกลงกันว่าใครจะทำ quest นี้ก่อนก็ให้คนนั้นใช้เคียวไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเล่นแบบยิงไม่ค่อยเก่ง จังหวะ wave ที่เป็นเราต้องเดินข้ามเมืองอะค่ะ เราจะเจอมอนเกิดเยอะมากๆนะคะ สามารถใช้เคียวไปหวดแบบนี้ได้ ถ้าเราฆ่าแบบต่อเนื่องทันนะคะ มันก็จะค่อยๆเพิ่มไปเพิ่มไปจนถึง 50 ค่ะ มอนมันมากันเป็นกลุ่มแบบนี้ค่ะ เราก็เข้าไปฟันฟันฟันเรื่อยๆทรายจะเป็นทับหน้าเลยค่ะ เพราะว่าต้องการมอนเยอะมากๆค่ะ แล้วก็การใช้เคียวเนี่ยมันเป็นระยะประชิดใช่ไหมคะ หวดเป็นกลุ่มๆได้สบายเลย เลือดไม่เยอะมาก เคียวธรรมดาสีฟ้าก็สามารถที่จะทำ quest นี้ผ่านได้นะคะ ดูนะคะ อันนี้คือ 44 แล้ว แล้วมันก็จะเห็นเส้นขาวๆไหมคะ อันนี้คือเป็นเส้นที่ถ้าเกิดว่าเราฆ่าไม่ทัน แต่แล้วมันเส้นมันหายไปก่อนเนี่ย จะต้องไปเริ่มหนึ่งใหม่นะคะ นี่ โหดสุดๆค่ะ แป๊บเดียวนะคือแบบ 60 แล้วเห็นไหมคะ ง่ายมากถ้ารู้หลักการนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ drop เคียวให้เพื่อนผลัดกันทำได้ อีกอาวุธที่ดีก็คือ Sidearm Pistol หรือว่าจะเป็น Revolver ก็ได้นะคะ ทรายชอบ Revolver เหมือนกัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโหด แล้วก็คือถ้ายิงหัวดีๆนะคะ ก็นัดเดียวตายเลยค่ะ หรือ Sidearm Pistol ก็โอเคนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ใช้ทำ quest ได้ด้วย แล้วก็มัน reload ไวนะคะ3 2 1 ไปค่ะ โอเค พอเริ่มมาแล้วนะคะ รถบัสก็จะพาเรามาในวงนะคะ เราก็กระโดดลงไปแล้วทำการฟาร์มนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังไม่ต้องสู้เพื่อนๆจะต้องรีบเปิดกล่องทอง แล้วก็กล่องกระสุนเพื่อฟาร์มของให้เพียงพอมากที่สุดต่อการต่อสู้ ถ้าเป็นจุดที่มีที่ฟาร์มเยอะๆแบบตรงที่ทรายลงอันนี้คือว่าโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าทรายมาลงบนเขาเนี่ยได้ละกล่องทอง2อัน แล้วก็เข้าไปฟาร์มในเหมืองต่อก็ได้อีกนะคะ เลือกอาวุธที่ตัวเองชอบหรือว่าอาวุธที่มันจำเป็นต่อ quest จะดีมากๆค่ะ เอาละค่ะ ฟาร์มเสร็จแล้ว เรามาสู้ผีกันเลยดีกว่าค่ะ ใน wave แรกนะคะ เราจะต้องสู้ประมาณ 3 นาทีค่ะ เพื่อนๆดูที่ minimap ทางด้านขวาบนนะคะ มันจะเป็นสีม่วงๆที่เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้คือ Cube Monster Spawner หรือว่าไอที่เกิดของพวกผีนั่นเอง พอมันมี Cube Monster Spawner ขึ้นมาแบบนี้เพื่อนๆจะเอา Pickaxe ไปทุบก็ได้นะคะ เพราะว่า Quest เราต้องใช้เนี่ย มันทุบทีนึงนะคะ จะได้ 75 แต่ถ้าทุบไปที่ Weak Point จะได้ 150 นะคะ พยายามทำให้ได้ตามที่ Quest มันกำหนดค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีเคียวนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าทำง่ายมาก วูบวับวูบวับเหวี่ยงไม่กี่ทีก็แตกแบบนี้นะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะทำลายเสานะคะ ก็สามารถที่จะใช้ Rift Junk Rift นะคะ Junk Rift ปาลงมาทีเดียวเสาแตกเลยค่ะ คราวนี้มาดูที่ minimap นะคะ จะเห็นเป็นเหมือนผลึกอะไรไม่รู้สีม่วงๆขึ้นมาที่ minimap 2 อัน อันนี้แหละค่ะ คือ Score Multiplier หรือว่าตัวคูณแต้มนะคะ จะต้องเก็บนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เก็บปล่อยให้มันหายไปหรือว่าไม่ได้เก็บเลยเนี่ย มันจะไม่มีตัวคูณแต้มในการที่เราจะมาทำ damage ใส่มอน แล้วก็พอได้แต้มน้อยเนี่ย เพื่อนๆจะแต้มไม่ถึง 350,000 แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำถึง 2 ล้านแต้มได้ง่ายๆอาวุธที่ใช้ตอนนี้นะคะจะเป็น Sidearm Rifle Sidearm Assault Rifle อะค่ะ อาวุธอะไรก็ได้ที่ขึ้นว่า Sidearm นะคะ สามารถเอามาใช้ทำ quest ได้หมดไม่ว่าจะเป็น Pistol หรือว่าจะเป็น Rifle แบบนี้ หลังจากที่รอด wave แรกหรือว่ารอบแรกแล้วนะคะ ก็ให้ทำการเตรียมของเพื่อที่จะสู้ใน wave ในรอบถัดไปค่ะ เพื่อนๆก็ drop ของให้เพื่อนในทีมหรือว่าขอของก็แล้วแต่นะคะ ของทรายทำการอัปเกรดอาวุธ sidearm นะคะ อาวุธ sidearm เนี่ยเป็นอาวุธที่สามารถอัปเกรดได้ด้วยลูกบาศก์ที่ drop จากผีเวลาที่เราฆ่านะคะ โดยแต่ละเลเวลเนี่ยแต่ละสีนะคะ มันก็จะใช้พวกลูกบาศก์ไม่เท่ากันก็เตรียมหรือว่าขอเพื่อนกันก็ได้ค่ะตานี้เนี่ยทรายอัพไปจนระดับ mythic เลยค่ะ เพราะว่ามัน drop มาเยอะ รอบที่ 2 หรือว่า wave 2 นะคะ จะเป็น wave ที่เราจะต้องเดินทางไกลสักนิดนึงก็จะต้องเดินไปข้ามมอนไปแล้วก็จะต้องเก็บช่วงนี้นะคะให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ทำค่า 50 ตัวเนี่ย wave เนี้ยรอบเนี้ยเป็นช่วงนาทีทองเลยค่ะ ก็พยายามช่วยเพื่อนๆยิงนะคะ เพราะว่าเราจะได้แต้มกันเยอะๆ wave ที่ 3 นะคะ จุดเด่นของมันก็คือจะมี mini boss แล้ว ถ้า mini boss เกิดนะคะ ให้ทิ้งมอนนะคะ ไปช่วยกันฆ่า mini boss ก่อน เพราะถ้าเกิดมันสู้กับใครคนเดียวนะคะ คนนั้นอาจจะตายได้ แล้วถ้าเกิดว่าตายเนี่ยไม่มีฟื้นนะคะ ต้องรอรอบใหม่ wave ใหม่เท่านั้นถึงจะเกิดได้ค่ะ อาจจะแบ่งเป็น 2 คนสู้กับ mini boss แล้วก็ 2 คนคอยเคลียร์พื้นที่ให้ก็ได้ค่ะ อันนี้เพื่อนทรายเขาก็ยิงไปค่อนข้างเยอะแล้วค่ะทรายมาช่วยทีหลังแบบพอสมควรเลยค่ะ จะบอกว่าเล่นมาประมาณ 3-4 ตาเพิ่งเจอหน้า mini boss ก็คือตัวนี้นะคะ เพราะว่าทรายเป็นคนเดินช้ามากทำอะไรก็ช้าไปหมด เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้ฆ่า แล้วก็อย่าลืมนะคะ เก็บตัวคูณด้วยค่ะ ถ้ามันขึ้นมาบนแผนที่ หรือแบ่งหน้าที่กันเลยค่ะว่า คนนี้นะจะทำหน้าที่คอยเก็บหิน คนนี้คอยเคลียร์มอน ช่วยๆกันแบบนี้ก็จะทำงานเป็นทีมเวิร์กสามารถเก็บคะแนนได้เยอะแล้วก็อยู่รอดได้นานค่ะ เน้นอีกทีนะคะ อาวุธที่ชื่อว่า Sideway เนี่ย สามารถที่จะอัปเกรดได้ในหมวด Crafting นะคะ ของทรายก็อัพไปจนถึง Mythic กันเลยทีเดียว มันยิงโอเคนะคะ ยิงไม่ยาก แล้วก็ยิงแรงพอสมควร แต่ว่าเอาไปยิงบอสเนี่ยทรายคิดว่า Revolver น่าจะ work กว่าถ้ายิงโดนจุดอ่อนของมันนะ เดี๋ยวเราไปดูใน stage ถัดไปกันดีกว่าค่ะ รอบนี้ก็จะเป็นการเดินเท้าเข้าไปในอีก location หนึ่งเหมือนเดิมนะคะช่วงนี้ก็เป็นนาทีทองสำหรับการเก็บแต้มเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดใครเจอตัวทองๆก็พยายามช่วยกันยิงนะคะ มันได้แต้มเยอะพอสมควรเลย มาที่รอบสุดท้ายกันนะคะ รอบสุดท้ายนี้นะคะ เราจะได้สู้กับบอสแล้วที่เป็นตัวเหมือนตัวตีพ่อตีแม่นะคะ ที่แขนขายาวมือใหญ่มากๆ เพื่อนๆมาถึงรอบนี้นะคะ มันก็จะแจ้งเลยว่า Final Round แล้วนะคะ ให้เตรียมตัวในอีก 20 กว่าวิค่ะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครเจอพวกไอ้ Fort Aport นะคะ ก็ให้ทำการเก็บมาสักประมาณ 4 อันนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ปาไว้ที่กระจายกระจายไว้ที่แบบลาน boss fight อะค่ะ แล้วเราจะได้ขึ้นจากที่สูงกู้กันก็มีประโยชน์ในตอนนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเอามาใช้ยิงมอนเป็นกลุ่มได้ หรือจะเป็น Rocket Launcher ก็แล้วแต่ค่ะโอเค บอสเกิดแล้วนะคะ ตัวตีพ่อตีแม่มาแล้ว จุดอ่อนของบอสก็จะเหมือนกับทรายเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่ตรงหัวใจนะคะ ให้หยอกๆนะคะ อันนี้เนี่ยเราเอาปืนอะไรยิงก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ work ทรายคิดว่า revolver work มากค่ะ แล้วก็ยิงไปตรงหัวใจ ulti ของบอสมี2ท่าก็คือท่าเมื่อกี้ที่ทุบพื้น ถ้าใครอยู่ในรัศมีมันจะกระเด็นบอกเลยว่าอันตราย เพราะว่าบางทีโดนใกล้นะคะ มันจะกระเด็นไปนอกวงเลย แล้วก็อีกอันนึงคือท่าแบบใช้ใจสู้นะคะ เห็นไหมคะ จะปล่อยลำแสงออกมาจากหัวใจทำลาย building ทำลายทุกอย่างแล้วก็ทำลายหัวใจเราด้วยนะคะ ต้องระวังให้ดีนะ Sideway Rifle เนี่ยอาจจะดีกับการฆ่ามอน แต่ว่าไม่ค่อยดีสำหรับการยิงบอสเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยแรงค่ะ แต่ทรายไม่มีอาวุธอื่นใช้แล้วอะจริงๆ เพราะว่าทรายแบบหาอาวุธดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ คือทรายเป็นคนถนัดยิงรัวๆไม่ถนัดกดยิงทีละนัดทีละนัดก็คิดว่ามันเป็นอาวุธที่เหมาะสมกับทรายแล้วนะคะ พยายามช่วยเพื่อนๆทำ damage ไปได้นิดหน่อยนะ แล้วก็ระหว่างนี้เพื่อนๆอาจจะต้องคอยเคลียร์มอนนะคะ น่าจะต้องมีคนที่คอยเคลียร์มอนเคลียร์เสาด้วยนะคะ เสาอย่าลืมว่าที่ทรายบอกว่าใช้ Junk Rift ปาค่ะ ก็สามารถใช้ Junk Rift ในการปาเสาได้จริงๆ หรือว่าจะไปตีแบบใช้ pickaxe ก็แล้วแต่ค่ะ บอสเลือดเยอะไหม ไม่เยอะมากถ้ารอดทั้งหมด 4 คนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารอดแค่เหลือแบบ 2 คนตอน boss fight เนี่ยบอกเลยว่ายากมากนะคะ เพราะว่าผีมันจะเกิดเรื่อยๆ แล้วก็บอสมันก็จะไล่ตบคนนั้นทีคนนี้ที โอ้โห อันนี้คือถ้าไม่มีเสามอนนะคะ Cube Monster Spawner เนี่ยก็ โดนลำแสงเต็มๆเลยค่ะ ช่วง ulti ต้องคอยระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดโดนมันทุบแล้วก็กระเด็นออกมาเนี่ยบางทีตายก่อนที่จะวิ่งเข้าวงได้นะคะ แล้วก็ลำแสงเนี่ยสังเกตท่ามันให้ดีๆค่ะ ถ้าเกิดมันเตรียมแบบเงื้อจะปล่อยแล้วแบบเนี้ยค่ะ ก็ให้หลบไปทางอื่น ถ้ามันหันหน้าไปทางไหนมันก็จะปล่อยแสงไปทางนั้นค่ะ เรามีหน้าที่ทำอะไรก็ช่วยๆกันทำไปนะคะ ของทรายก็คือยิงบอสนิดๆหน่อยๆ ช่วยเคลียร์มอนบ้างอะไรบ้างค่ะ เพราะว่าปกติแล้วยิงก็ไม่ค่อยโดนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะค่ะ อันนี้อาศัยว่าเพื่อนๆมาช่วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ช่วยนี่บอกเลยว่ายากมากใกล้จะตายแล้วนะคะ อีกนิดเดียว นิดนึงนิดนึงนิดนึงค่ะขอยิงหัวใจหน่อย เรียบร้อยค่ะ บอสตายแล้ว การฆ่าบอสได้นะคะ จะได้เพิ่มอีก 120,000 แทบจะการันตีเลยว่าได้ 350,000 ชัวร์ๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยกันทำเล่นกันเป็นทีมนะคะ ไม่ยากเกินไปแน่นอน ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่ 888,215 เรียกว่าเป็นล้านเลยเหรอพี่นะคะ ก็สู้ๆนะคะเพื่อนๆ ยังไงลองหาตี้คนไทยเพื่อที่จะได้สื่อสารกันง่ายๆนะ แสดงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ทำก็รีบทำก่อนจะหมดเวลาค่ะ บอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยสนุกแล้วก็ของรางวัลที่ได้คุ้มค่า เพราะว่า limited หมดเวลาแล้วไม่สามารถหาซื้อได้ด้วยนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆสามารถ donate เป็นกำลังใจให้ทรายผ่าน True Money Wallet และ PromptPay ตาม QR Code และเบอร์นี้ทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ